สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ พายายเดินออกกำลังกายนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ถนนก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ คุณยายก็จะมีภาพน่ารักน่ารักมาฝากนะคะเมื่อกี้
มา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 
วันนี้เหมือนไม่ค่อยอยากเดินนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะคะ ชาบู ชาบูต้องหยุดเลย
มามา
แชะ ทุกวันนะคะที่ยายจะต้องเดินออกกำลังกายนะคะ ก็เพราะว่ายายก็เป็น มีโรค
โอ้ไอ้โบดอกเว้ย
ประจำตัวด้วยนะคะ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคะ ยายเบ่งนะคะ ยายเบ่งลงข้างทางเลยนะคะ โอ้ เก่งยายเบ่งเบ่ง
สายย่อเออ
ออกไหมเหมือนจะอยู่ตรงตูดแล้วแหละนะคะ ออกแล้วนะคะ ออกมานิดนึงแล้วนะคะมีฉี่ด้วย <laughs> นะคะยายเก่งมากเลยนะคะ ยายเป็นช้างที่เรียบร้อยนะคะ ขนาดอึยังต้องอึข้างทางนะคะ <laughs> ไม่อึกลางถนนนะคะ <laughs> คุณยาย จะกลับแล้วนะ <laughs> ยายจะกลับแล้วนะ <laughs> อีกนิดนึงก็ได้ยาย ยังดีนะคะที่ว่าออกมา นิดนึงก็ยังดีนะคะ เข้าป่าหายเลยสองก้อนนะคะ เนี่ยค่ะ สองก้อนนะคะ มีหล่นมาสองก้อนนะคะ ยังออกไม่หมดนะคะ ก็ให้ยายแบบว่าได้ เดินไปด้วยนะคะแล้วก็ ขับถ่ายการขับถ่ายก็จะได้แบบ คล่องขึ้นเนาะได้เบ่งได้อะไรด้วยนะคะ ได้มีกำลังเบ่งได้ออกกำลังกายก็มีกำลังนะคะ เหมือนเหนื่อยแล้วพัก ไม่ค่อยอยากเดินด้วยวันนี้ไม่สบายตัวนะคะวันนี้
มา
วันนี้อาการของคุณยายเหมือนไม่ค่อยสบายตัวนะคะ ฝนก็ลงเม็ดแล้วป้ากลับ
มาดิมาดิมาดิ
ขอบคุณครับยายด้วยนะ
โอ้ย เอาไม้อะไรมา ไม้ไผ่มา
ตอนกลับรู้สึกว่าจะเดินเร็วชาบูชาบู เราจะเจอของยายนะคะ เมื่อเช้าจะพาชาโคมาด้วยนะคะ โดดลงจากรถเลยนะคะ ก็เลยได้แต่พาชาบูออกมาก่อน
ขาดกับคนเขาเข้ากัน คนเรียกจ้างนี่กี่ได้ก็ฝากเลย โอ้แต่เดี๋ยวคนในบ้านจอยเป็น เสื้อตาเด้อ แต่คนตั้งเอาฝากมา อ้วน
ตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะ ทางหน้าบ้านจะ ไม่ค่อยสวยนะคะ หลายคันแล้วมาติดหน้าบ้าน <laughs> วันนั้นก็ เข็นกัน3 คัน4 คัน วิ่งมาก็มาติดนะคะ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าติดเขาก็จะไม่มาแล้ว <laughs> หนูก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ